สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องบด Single Dose นะครับผม เป็น 2 ตัวที่เป็นสาย Home Use ที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับผมได้รับความนิยมทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฝั่งซ้ายมือที่เป็น DF64V นะครับผมแล้วก็ฝั่งขวา จะเป็น Niche Zero นะครับจะเป็นตัว Niche Zero ตัวแรกนะครับผมเพราะว่า ปัจจุบัน 2024 มันจะมีตัวใหม่ก็คือ Niche Zero Duo นะครับก็คือ ความแตกต่างที่เห็นหลักๆก็คือเฟืองนะครับผมจาก Conical ที่เป็นเฟืองทรงกรวยที่อยู่ในตัว Gen 1เขาจะเปลี่ยนเป็นแบบ Flat Burr ที่เหมือนตัว DF64V ครับเป็นที่เป็นเฟืองที่เป็น 2 ชิ้นประกบ ติดกันนะครับก็ แล้วก็เพิ่มขนาดจาก 63 มิลจะเป็น 83 มิลก็เท่าตัวที่มันเป็น High End ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ จะให้เฟือง 2 ตัวจะเป็นเฟือง drip กับเฟืองเอสเปรสโซ่อันนี้คือ เป็นน่าจะเป็นไม่กี่รุ่นไม่กี่ตัวนะครับที่แถมเฟืองให้ 2 ตัวที่เป็นแบบ เฟือง83มิลแล้วก็ให้มัน เหมาะสำหรับเอสเปรสโซ่กับ drip อันนี้ผมชอบมากนะครับ แต่ ไว้มีโอกาส มีงบเดี๋ยวผมต้องจัดแน่นอนครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ มันไม่มีหรอกเครื่องบดที่เฟืองตัวเดียวอ่ะมันใช้งานได้ pour over ผมว่ามันไม่มีจริงครับ มันต้องแลกด้วย flavor มันต้องแลกด้วย body ครับ มันต่างกันอยู่แล้วครับ แต่ ตัว Gen 2เนี่ยมันให้มา2ตัวก็คือมันจบจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเปลี่ยนเฟืองง่ายครับ อันนี้คือข้อดีครับ ก็ วันนี้เราจะมารีวิว 2 ตัวนี้เพราะว่า เห็นหลาย ๆ คนก็ สนใจและก็อยากได้ไปครอบครองทั้ง 2 ตัว ซึ่งเราจะมาดู รูปลักษณ์กันก่อนครับตัว Niche Zero ถึงมันจะเป็นตัวที่มันออกมา gen แรกแต่ โดยรวมที่ผมใช้งานนี่จากที่ผมใช้งานมา 2 ตัวก็ สักระยะแล้วนะครับผมก็ ชอบทั้ง 2 ตัว ถ้าจะให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งคือผมเลือกไม่ได้ คือต้องบอกไว้ก่อนว่า 2 ตัวนี้ควรต้องมีทั้ง 2 ตัวนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าใครที่อยาก ไม่มีงบจริงๆ ก็คืออยากได้แค่ตัวเดียวก็ลองพิจารณาจากวิดีโอของผมได้ครับ ตัว Niche Zero นะครับ จะเป็นตัวเฟืองที่จริงทั้ง 2 ตัวเนี่ย มันเฟืองมันคนละอย่างกันนะครับ จะเป็น flat burr แล้วก็เป็น conical ที่จริงมันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่ที่ผมเอามาเปรียบเทียบเพราะว่า 1 ผมมีทั้ง 2 ตัว จะเป็นตัวที่มันได้รับความนิยมมาก บางคนเขายังลังเลว่าจะเอาแบบ flat burr ไม่ก็ conical มีข้อดีข้อเสียกันอย่างไร แล้วก็เรื่องรสชาติอะไร อันนี้ผมจะไม่ blind test เอาแบบรสชาติตามที่ผมได้ใช้งานทุกวันแล้วกันครับ บดได้เร็ว เพราะว่ามันปรับเบอร์บดได้ถึง 1,800 อ่ะ แต่ส่วนมากก็ใช้แค่ 1,400 1,500 นะเครื่องบดส่วนใหญ่นะครับก็ตัวนี้ก็น่าจะไล่เลี่ยกันก็ประมาณ 1,200 1,400 กันนะครับรอบหมุนแต่ตัวนี้ รอบหมุนมันปรับไม่ได้นะครับก็คือมันเซตไว้มาตรฐานก็คือ 1,400 นั่นแหละ ปกติส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็น Single Dose ว่า ตัวบดที่มันปรับได้ก็ประมาณ 1,200 1,400 เนี่ยไม่เกิน 1,600 ถ้าเป็นพวก Mazzer ตัวใหญ่นั่นคือน่าจะประมาณ 1,800 ถึง 2,000 บางรุ่นนะฮะถ้าเป็นไฟเบอร์ ก็2ตัวนี้มันมีข้อดีแล้วก็มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ตัว DF64V ที่จริงรหัสของเขาคือมันเป็น รหัสที่ ใช้กันทั่วโลกก็คือรหัสจริงๆของเครื่องอันนี้คือเครื่อง DF64V คือผลิตที่ประเทศจีนนะครับอย่าไปซีเรียสกับประเทศจีนนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าของจีนมันจะไม่ดีนะครับคือมันมีหลายเกรดครับก็คือของจีนในเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วครับหมายถึงว่าคุณภาพ เกินราคาอยู่แล้วครับไม่ว่าเราจะไปซื้อของถูกก็ตามราคาที่เราซื้อที่เราจ่ายไปอันนี้คือราคาหลักหมื่นก็คุณภาพก็หลักหมื่นนะครับไม่ใช่ว่าคุณภาพกิ้งก้องนะครับ ก็มีแบรนด์ที่มีขึ้นชื่อหลายหลายตัวนะครับในจีนก็ถ้าเป็นพวกมือถือก็เป็นหัวเว่ยเสี่ยวมี่ครับคือมันออกแบบมามันอยู่ในไทยก็หลายปีครับคือมันได้รับความนิยมได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานเครื่องบดก็เช่นกันนะครับผมตัวไหนที่มัน ราคาแพงมันก็ตามคุณภาพนะครับไม่ใช่ว่าที่เราไปนึกภาพก็คือราคาถูกแล้วก็ใช้ไปสักพักก็พังอันนั้นมันตามราคาเพราะว่าจีน มัน มีศักยภาพแล้วก็ทรัพยากรที่มัน ครบถ้วนไม่ว่าเขาจะทำราคาคุณภาพยังไงก็ได้ครับ ส่วนตัวนี้คุณภาพก็คือเป็นสเตนเลสทั้งหมดนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็คุณภาพดีอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นตัว มอเตอร์ตัวฟันเฟืองที่มันสามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบแล้วก็ตัวที่มันยางตก ตัวที่มันเป็นแม่เหล็กตรงนี้ที่มันถอดออกได้แล้วก็ผงค้างผงละเอียดอันเนี้ย คือ ดีมากครับตามราคาแล้วก็ได้รับความนิยมทั่วโลกนะครับเพราะว่าตัวนี้จริงๆก็น่าจะเป็นตัวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพวกลากอมมากกว่าครับเพราะว่าลากอมมันราคามันแพงมากตัวนี้ก็เลยทำมา ราคาที่มันถูกลงค่อนข้างเยอะนะครับถึงว่ามันจะมาที่ ถึงจะเป็นประเทศจีนนะครับแต่ในไทยเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีตัวแทนที่ขายมาสองแบรนด์หลักๆซึ่งตัวที่ผมมีอยู่ก็คือจะเป็นแบรนด์ที่ ชื่อว่า Zentis นะครับ ก็อีกแบรนด์นึงจะเป็นแบรนด์เอสเพรสโซ่ก็คือมีแค่ 2 ตัวที่เห็นในไทยนะครับที่มีประกันศูนย์นะครับก็ ซื้อจากตัวแทนก็สบายใจเรื่องประกันนะครับแต่ใช้ไปเนี่ยผมใช้ไปก็ประมาณ 1 ปีนี่จะได้นะครับเพราะว่ามันเพิ่งออกมาแรกๆผมซื้อคือมันใช้งานได้สบายครับ 2-3 แก้วต่อวันก็คือเครื่องยังไม่ร้อนนะครับ ในส่วนของ Niche Zero ตัวนี้นะครับก็มาจากประเทศอังกฤษครับดีไซน์มาจากประเทศอังกฤษแต่ก็ผลิตจากจีนเช่นเดียวกันนะครับแต่ ข้อดีเราจะมาพูดถึงข้อดีแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนะครับผมตัว Niche Zero เนี่ยถึงเขาจะมา gen แรกแต่เขาออกแบบมาแบบ แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผงค้างถึงแม้มันจะไม่มีตัวตบผงค้างมันก็ไม่ค่อยมีครับมีแค่ 0.1 0.2 คือรับได้แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือนอกจาก ผงค้างแล้วก็มันจะมีฝาเปิดปิดกันเมล็ดกระจายด้วยนะครับแล้วก็ มันจะมีเซ็นเซอร์สีแดงก็คือเวลาเรากดเปิดเนี่ยเฟืองมันจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเรากดปิด ฝาเนี่ยเฟืองมันก็จะเริ่มทำงานนะครับ ในส่วนของข้อดีของ Niche Zero ก็คือ 1 ก็คือผงไม่ค้างและก็ 2 สไตล์ conical ก็คือเฟืองถ้าใครเคยใช้เฟือง conical มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเบอร์บดนะครับ เพราะว่าเบอร์บดมันไม่ค่อยขยับเคลื่อนเท่าไหร่นะครับแทบน้อยมากที่ผมต้องปรับเบอร์บดไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ใช้งานมาสักพักนะครับเบอร์บดมันก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับแล้วก็รสชาติ ที่ได้อะก็คือมัน เอาง่ายๆคือมัน balance นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยที่จริงถึงแม้ว่ามันจะเป็นเฟือง conical กับ flat burr แต่ขนาดเฟืองอ่ะมันไล่เลี่ยกันนะครับตัวนี้จะเป็นขนาด 64 มม. ตัวนี้ 63 นะครับแล้วก็ตัวนี้ถึงแม้มันจะเป็นสัญชาติอังกฤษแต่เขาใช้เฟืองของ Mazzer นะครับก็คือน่าจะเป็นเฟืองเดียวกันที่อยู่ใน Mazzer Kony E ไอ Kony S นะครับ คือขนาดเดียวกันและก็ใช้ Mazzer เหมือนกันน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับดูจากลักษณะเฟืองขนาดและก็รุ่นเนี่ย น่าจะตัวเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพก็ตาม Mazzer เลยครับก็คือเน้น body flavor มี รสชาติก็ออกจาก clean clean ถ้าใครแบบชอบอเมริกาโน่แบบ fruity คือตัวนี้ ไม่เหมาะครับแต่ ต้องไป DF64V นะครับเพราะว่าเขามีเฟืองที่สามารถที่จะเปลี่ยนได้เยอะมากนะครับ Niche Zero ก่อนครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่บอกเมื่อกี้ก็คือ ผงไม่ค่อยค้างแล้วก็รสชาติที่ได้เบอร์บดไม่ค่อยเปลี่ยนรสชาติก็ เอาไปว่ากลางๆแล้วกันแบบ clean balance นะครับผมมี body มีครบทุกอย่าง แต่ไม่เด่นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครชอบอันนี้คือที่ผมพูดคือผมชิมช็อตและก็อเมริกาโน่ครับถ้าใครชอบแบบ body แบบนมอ่ะ มันก็ดีเช่นกันนะครับตัวนี้ก็คือมันทำได้ เอาแบบว่ามันกินง่ายครับมันกินง่ายแล้วก็กินได้ทุกวันไม่เบื่อเอาสรุปแบบนั้นด้วยกันนะครับแล้วก็ข้อเสียจากที่ใช้งานก็ยังไม่เจอข้อเสียที่มันขัดใจผมนะครับ เพราะว่าปุ่มเปิดปิดก็ง่ายอยู่ข้างๆนี้แล้วก็ โถก็ สามารถที่จะ ใส่ใน Portafilter 58 กรัมได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นขนาด 58 อยู่แล้วนะครับ ข้อเสียก็คือตัวเนี้ยผมไม่ชอบเพราะคือมันสามารถขับเคลื่อนได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันหมุนนะครับเวลาเราบดแล้วก็มันจะมีเสียงนะครับอันนี้คือที่ผมไม่ชอบ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ก็คือราคาแหละครับบางคนแบบมี budget ถึงก็ไม่เป็นข้อเสียสำหรับผมก็คือราคามันแอบแรงนิดนึงครับถ้าแบบอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆอันนี้คือ คุ้มมากครับเพราะว่า มันเป็น Single Dose ที่มัน เฟืองมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่คือ63เนี่ย ถึงแม้ว่า มีไม่ถึงแม้ว่ามันมีไม่กี่รุ่นที่ราคานี้นะแต่ ส่วนตัวนะครับถ้าประมาณ 20,000 ต้นๆน่าจะ ก็คือราคาแรกๆอ่ะถ้าผมจะไม่ผิดก็ประมาณนี้แหละครับแต่ปัจจุบัน ราคาไปไกลมากนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีเอาเป็นข้อดีกันข้อนี้ก็คือสายสามารถเก็บได้ครับแล้วก็ เก็บ ออกได้ครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของข้อดีข้อเสียนะครับ ส่วนเรื่องหน้าตาก็แล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมชอบทั้งสองครับผมเอาเป็นประดับบ้านได้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ในส่วนของ DF64V ก็คือ ข้อดีก็คือมันบด เร็วเพราะว่ามันปรับเบอร์บดได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ อยู่ที่เฟืองที่เราใช้ด้วยครับอย่างที่ผมใช้ตอนนี้คือเป็นเฟือง SSP คือมันจะไม่ค่อยเร็วเหมือนเฟือง SFF หรือว่าเป็นเฟืองของอิตาลีเฟืองไทเทเนียมทั่วไปนะครับเพราะว่า เฟืองตัวนี้มันจะเน้น flavor เน้นรสชาติที่มันชัดนะครับเขาก็เลยออกแบบมาแล้วก็มีการเคลือบ recipe เคลือบอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือ มันมีผลแล้วก็ลักษณะของฟันเฟืองที่มันออกแบบมามันมีผลกับรสชาติแล้วก็มีผลกับความเร็วนะครับ แต่อย่างที่บอกครับความเร็วเยอะเกินมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น conical เฟืองที่มันเป็นกรวยอ่ะมันค่อยๆบดเมล็ดกาแฟ 2-3 ครั้งอ่ะถึงจะละเอียดแต่ตัว Flaber คือมันบดครั้งเดียวอ่ะ คือข้อดีก็คือถ้ามันบดเร็วไปอ่ะ body มันจะเยอะ เกินไปมันก็ไม่ดีเหมือนกัน มันก็เลยออกแบบมาแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น Flaber ถ้ามัน ช้าเกินอ่ะมันจะติด ถึงแม้ว่า Flavor มันจะดี body ไม่มี ยิ่งบดต่ำ flavor ยิ่งมีแต่ body ต่ำเหมือน drip แต่ข้อเสียคือมันจะบดไม่ได้มันจะติดเพราะว่าเฟืองมันจะบด มันเหมือนเราเอาเมล็ดกาแฟทุบครั้งเดียว ประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเป็นตัว conical เราเอาเมล็ดกาแฟลงไปแล้วก็ค่อยๆแยกชิ้นแล้วก็ค่อยๆเพราะว่ามันจะเป็นทรงกลวยเหมือนบดมือครับมันจะค่อยๆเอาเมล็ดกาแฟ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ค่อยบดละเอียดส่วนตัวนี้คือและมันจะบดละเอียดครั้งเดียวเลยมันจะทำให้เวลาเราใช้ รอบหมุนต่ำมันไม่ได้เฟืองมันไม่ทำงานมันติดมันก็เลยต้องบดรอบหมุน 1,200 ขึ้นไปถึงจะบดได้ทุกเมล็ดไม่ว่าจะเป็นคั่วอ่อนคั่วกลางอันนี้คือข้อดีข้อเสียนะครับ แล้วก็เฟืองตัวนี้ข้อดีก็คือมันทำได้ ข้อดีคือมันเปลี่ยนเฟืองได้เอาง่ายๆก็คือมันมีเฟืองไว้เปลี่ยนเยอะแต่มันจะมีข้อเสียตามมาก็คือเราใช้ไปสักพักเราก็อยากเปลี่ยนคืออยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้คือมันไม่มีที่จบอันนี้คือข้อเสียข้อดีในตัวครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เฟืองมันก็ค่อนข้างแพงนะครับไม่ใช่ถูกๆ 2-3 พันถึง 5,000 ถึง 10,000 เนี่ยอันนี้คือแล้วแต่คุณภาพเราต้องลุ้นเอา บางทีเอาดูรีวิวคนอื่นเราก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะตรงปากเราไหมเราก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนซื้อมาสักพักก็ มันยังไม่ค่อยถูกใจก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็ซื้อใหม่อันนี้คือมันไม่จบไม่สิ้นนะครับอะไรที่มันเปลี่ยนได้นะครับก็คือตัว แต่ตัวนี้คือมันครั้งเดียวจบแต่มันก็ทำได้ดีครับมันได้ balance ได้ครบอันนี้คือข้อดีของตัวนี้ที่อย่างที่บอกไปข้างต้น อันนี้คือข้อดีอีกอย่างนึงคือมันเปลี่ยนเฟืองได้มันปรับเบอร์บดได้มันปรับ รอบหมุนได้นะครับก็มันทำให้รสชาติของกาแฟได้หลากหลายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผงติดค้างไม่ค่อยมีว่ามันมีที่ตบแล้วก็ตัวนี้มันสามารถถอดออกได้นะครับ แต่โดยรวมตัวนี้ผงติดค้างดีกว่านะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มีตัวตบนะครับแต่ตัวนี้คือ มันติดค้างมากกว่าแต่มันก็มีตัวตบแต่ตัวทั้งนั้นอยู่ที่ ขนาดขั้วของเมล็ดด้วยนะครับถ้าเป็นขั้วอ่อนมากๆมันก็จะมีผงค้างเยอะกว่านะครับ แล้วก็ แก้ปัญหาโดยการพ่นได้ครับ นิดหน่อยนะครับผมมีผลนะครับแล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวมันเล็ก มันสามารถวางได้ที่ไหนก็ได้นะครับผม แล้วก็มันใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้มันก็วางใน บาสเกต58ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดง่ายนะครับ ปรับ ตั้งศูนย์ง่ายนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเฟืองก็ง่ายครับอันนี้คือข้อดีเขาทำออกแบบมาให้มันใช้งานสบายนะครับผมใช้งานง่ายแล้วก็ ข้อดีอย่างนึงคือมอเตอร์มันเบามากนะครับแทบจะไม่ค่อยมีเสียงผมหลายครั้งที่เปิดแล้วก็มันลืมปิดเพราะว่ามอเตอร์มัน เบามากนะครับผมอันนี้คือข้อดีนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของการปรับเบอร์บดก็ดีทั้งสองก็คือมันปรับเป็น stepless คือปรับได้ละเอียดนะครับ ปรับได้ทุกเบอร์ นิดๆหน่อยๆมีผลหมดนะครับในส่วนของ รสชาติไอ้ตัวเนี้ย เฟืองที่ผมใช้ SSP อย่างที่บอกคือมันเน้น flavor ถ้าใครชอบ flavor ชอบรสชาติที่มันจัดจ้าน แนะนำให้เอาตัวนี้เลย แต่ถ้าใครชอบ body มันก็จะมีเฟืองที่มันเล่นได้ก็นี่คือทำได้หลากหลาย แต่ก็ต้อง งอกเงินในกระเป๋าเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเอาใช้แบบ มันก็ต้องเลือกว่าจะเอารสชาติยังไงครับ body ก็ต้องไปซื้อเฟืองแบบ body flavor ก็ต้องไปซื้อเฟืองแบบ flavor มันต้องเสียตังค์เพิ่มนะอันนี้คือถ้าใครชอบแบบอเมริกาโน่ แบบไม่กินอย่างอื่นเลย ก็คือเอาแบบ SSP แบบ ตัวที่มันเน้น flavor คือจบเลยครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผม บางวันก็กินนมบางวันก็กินอเมริกาโน่ผมส่วนตัวถ้าให้เลือกจริงๆนะผมเลือก Niche Zero มากกว่า 1 เบอร์บดไม่ค่อยเปลี่ยนเพราะว่าเมล็ดกาแฟผมใช้อ่ะ ไม่ค่อยเปลี่ยนเมล็ดกาแฟเท่าไหร่ครับเปลี่ยนบ้างแต่ ถ้าเปลี่ยนก็เบอร์ถ้าเป็นคั่วกลางกับเบอร์ก็ไม่ค่อยขยับแล้วก็อย่างนึงคือ มันกินง่ายมัน clean แล้วก็ กินนมก็ได้กินอเมริกาโน่ก็ดีครับแต่มันจะดีอเมริกาโน่มันดี เท่าตัวนี้ไม่ได้ว่า flavor มันจัด ตัวนี้มันเน้น flavor เน้นบท ไม่ถึงว่าเฟืองที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้เอาไปว่าตัวนี้คือมัน balance เนี่ยกินได้ทุกวันไม่เบื่อ บางที บางวันที่ผมเน้น flavor จริงๆอ่ะมันกินได้ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่มันเลี่ยนครับ อันนี้คือส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ในส่วนของข้อเสียของตัว DF64V ก็คือ สายมัน เก็บไม่ได้ครับ บางคน ไม่อาจจะเป็นข้อเสียของบางคนก็ได้นะครับแต่ผมว่ามัน ที่ผมตั้งอยู่ปลั๊ก กับสายไฟอ่ะมันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่มันไม่ค่อยห่างกันอะไรคือมันทำให้ปลั๊กอ่ะมันเกะกะกันไปครับ แล้วก็ ตัว โมโต้อ่ะ คือมันเป็นข้อดีข้อเสียในตัวก็คือบางทีผมลืมปิดด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ปุ่มที่มันให้ไปอ่ะปุ่มที่อยู่ฝั่งนู้นอ่ะปุ่มเปิดปิดอ่ะมันลึกเกินไปครับคือมันต้องเอามือบางทีผมวางไว้ข้างกาน้ำร้อนเนี่ยบางทีก็ มือก็โดนนะครับแล้วก็มันกด ยากไม่เท่าตัวนี้ที่มันอยู่ข้างๆเนี่ยมันกดง่ายกว่านะครับผมหมายถึงว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ก็สรุปง่ายๆครับก็คือถ้าใครแบบ เน้น flavor หรือว่าเน้น body อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ชอบเฟืองสไตล์ flat burr ผมก็แนะนำ DF64V มันครับแต่ถ้าใครที่แบบอยากใช้งานแบบกินแบบง่ายๆทุกวัน clean clean แบบไม่ค่อยเน้นอะไรก็คือกินแบบ อเมริกาโน่ก็ได้บางวันก็นมบางวันก็ลาเต้ร้อนอะไรกันเนี่ยผมแนะนำเป็น Niche Zero นะครับถ้าใครงบถึงก็จัดไปเลยเพราะว่าการที่เขาใช้เฟืองเมสเซอร์นี่ครับก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วครับในเรื่องของความ แบบคุณภาพของเมล็ดนะครับคุณภาพของเครื่องบดที่ได้ครับ ในส่วนของ เฟืองมาเซอร์ตามสไตล์ของเขาเลยครับผมเหมือนที่ผมกินของเมเซอร์โคนี่เอสที่ร้านเลยครับก็คือมันจะได้ความ clean ความเป็น body flavor แบบมีแต่ สิ่งที่สำคัญที่ผมชอบของ Niche Zero ครับมันเป็นสไตล์ของ Conical อะ อะไรที่มันทำให้ได้ body แล้วก็มี flavor ในตัว มันจะได้ after taste ที่มันยาวมากครับก็คือเรากินสักพักอะมันยังติดอยู่ในคอ อันนี้คือที่ผมได้จาก Niche Zero นะครับอันนี้มันเป็นสไตล์ของ Flat Burr มันเป็นสไตล์ของ Conical เลยครับอันนี้ แต่เป็น Flat Burr คือมันกินแล้วก็มันหมดแหละก็คือมันไม่มีแบบ after taste ยาวๆอ่ะอันนี้คือสไตล์ Conical นะครับ คือถ้าใครอยากได้แบบกินทุกวันกินได้หลากหลายเมนูนมอะไรก็ได้แบบไม่ต้องจัดจ้านอะไรคือกินได้ทุกวันอ่ะกินง่ายๆอ่ะ เพราะว่ารสชาติมัน clean มากอ่ะ คือตัว Niche Zero นะครับตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าใครชอบแบบกินเฉพาะนมก็เอา body ของตัวนี้ ก็คือเอาเฟิร์นที่มันเน้น body ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการรีวิว2ตัวนี้ครับถ้าใครมีข้ออยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม